เนื่องในมหามงคลพิเศษที่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเจริญพระชนษา หนึ่งร้อย ปี วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมกันประดับธง และตราสัญลักษณ์งานฉลองพระชนษา หนึ่งร้อย ปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อาคารบ้านเรือนและสถานที่ทำงานเพื่อแสดงความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะถึงนี้